แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากก็พออุ่นๆล่ะค่ะ เบิ่ง อุ้ยไข่ เออก็ได้ อืมพี่น้อง สวัสดีค่ะลุงป้านาอาวันนี้มาแป๊บๆนะคะ เบิ่งค่ะ ได้แมงกอกขัวบ่หลายค่ะคั่วถุงหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ทอดถุงหนึ่งนะคะ เป็นแพ็กเกจมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะขัวถุงหนึ่งอ่ากับ ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะเนาะอันนี้แต่เช้าอยู่ค่ะอ่ากินคนเดียวแล้วก็เป็นครั้งแรกที่กินด้วยนะคะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดก็เลยคั่วแค่คุยข้าวเหนียวก็ร้อนมาก ก็เลยคั่วแค่แค่ถุงเดียวค่ะสั่งมานะคะ ถุงนี้นี่อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโคนค่ะ นี่นะคะแมนยูแอนเขียนไว้แอนไปเบิ้งแอนยานแอนลืมค่ะ นี่ค่ะมามากินข้าวคั่วมากินข้าวกับทอดแมงกอกดูนะคะว่าสิเป็นจังไดค่ะ โหทอดแมงกอกกะฮ้อนพี่น้องเอ๋ย เออ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากก็พออุ่นๆล่ะค่ะ เบิ่ง อุ้ยไข่ เออก็ได้ อืมพี่น้อง อืมไป เดี๋ยวพี่น้องจะได้ยินเสียงสาวอุดร อืม ไม่เตรียมพร้อมนะคะ อืมงับเข้ามาใกล้ๆมั้ง อืมพี่น้อง อืม วางไว้ตรงนี้ เฮานี่มาอยู่จั่งซี้อยู่ต่างประเทศคือว่ามันแซ่บคักแต่เดะพี่น้อง แต่ว่าถ้าอยู่บ้านเฮานี่อาจสิธรรมดาค่ะ อืม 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 ข้าวเหนียวร้อนๆว้า อืม เป็นได อืม ผักเส้นหนึ่งก็บ่มี อือหือแซ่บ แต่อึ่งกินไม่ได้เลยนะคะ สั่งมา อึ่งเนาค่ะ มันคนละอย่างอยู่นะคะ แอนว่าอึ่งเดี๋ยวเอามาเอามาหนอกขายหนอกว่าได้ค่ะ อืม อืม แอนชอบนะเนี่ย อืม ถ้าจะไปทอดอีกถุงหนึ่งจะทันหรือเปล่า กำลังหิว ขนาดพักยังมาหาคือเบิ้งหลดอยากครับ แน่มักนะคะเนาะ ของมักนี่ คุณยุก็ผู้กินนะคะ คนอื่นเขาไม่กินนะ เราเลยต้องนั่งกินแบบนี้ได้ อืม แค่เหมาะๆนั่นเนี่ยพี่น้องยังจะมีรอบต่อไปนะ อืม อืม จักค่ะหรือว่าแซ่บ ขัวแม่ง อืม อืม ไข่ เคี้ยวแตกกรุบๆในปากเลยนะคะ อืม <laughs> ตอนละ ตอนน้อยๆก็ไข่มาก อืม แถวบ้านอุดรค่ะอันแถวบ้านสาวอุดรขายเนี่ย กิโลละพันนะคะพันบาทค่ะ อันสั่งไปให้แม่กิน อืม อืม กินต้องถึงกับแซ่บครับ อืม อืม มันหลาย ไข่ กรุบกรุบกรุบ อืมพี่น้องเอ๋ย อืมสาวอุดร เขาฮ้อนๆ อืม อุ๊ย อืม อืม แซ่บ อืม อืม แพ็กเกจหนึ่งเนี่ยพอดี คาบนึง